ว่าไงเด็กผีนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมมาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนก็มีการลงแข่งกันไปกว่า เจ็ดแปด คู่นะซึ่งก็มีการขยับนะครับตามตำแหน่งปกตินะครับผมเพราะมีการแข่งขันเพิ่มเติมนะครับอย่างซิตี้เนี่ยก็พลาดท่าแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปนะเพราะนั่นที่นั่นคือเซนต์เรืองศักดิ์ปาร์คแฮ่เซนต์เจมส์ปาร์คเอออันนี้มุกของเอนาครับเพราะว่าเขาก็ดุดันมากครับนิวคาสเซิลก็เอาชนะไปนะครับก็อ่าเขาขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผมนี่แต่ที่ที่สี่นะ แล้วก็ซิตี้อยู่ที่เดิมนะผมแล้วก็มีบอร์นมัธอาร์เซนอลแลนด์เนี่ยก็ลงแข่งตามปกตินะแมนยูของเรานะจากที่เจ็ดนะครับลงมาอยู่ที่สิบนะเพราะว่ามีการแข่งขันนะครับทำให้คะแนนมันขึ้นไปเราก็อยู่ที่เดิมนะคะแนนไม่ได้ขยับเพราะไม่ได้แข่งเนาะเราก็ลงมาที่สิบนะ แต่ว่าเฮ้ สิบสองนี่คืออะไร เมื่อคืนลิเวอร์พูลก็แข่งนี่หว่าทำไมเขาลงตามมาด้วยวะ ทุกคนมีคำตอบไหมผมสงสัยมากเมื่อคืนลิเวอร์พูลก็มีการแข่งขันนะและน่าจะแข่งกับอ่าฟอเรสต์ปะที่เราที่เราเสมอมาที่เราเสมอฟอเรสต์มาแล้วฟอเรสต์ที่สิบเก้าด้วยเขาแข่งลิเวอร์พูลนี่หว่าแล้วทำไมฟอเรสต์ขึ้นมาสิบหก เนี่ยเพราะอะไรอ่ะ เออมีคำตอบไหม เออหรือว่าเพื่อนเขารักเรามากเราลงตรงไหนเขาตามเราด้วยใช่ไหม เออเพื่อนๆมีคำตอบไหมเออ เอาว่าแมนยูเตะวันจันทร์นะครับตีสามเนาะตีสามยูไนเต็ดนะครับเจอกับเอเวอร์ตันนะ ถ้าเกิดแมนยูเราแข่งก็ต้องต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมถ้าเกิดเราชนะเราก็จะขึ้นไปยี่สิบเอ็ดแต้มเราก็จะขึ้นไป ถ้าแมนยูชนะเนี่ยตอนเนี้ยสิบแปดแต้ม เราชนะปุ๊บเราขึ้นไปยี่สิบเอ็ดแต้มเอ้าที่สี่นี่หว่า ลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล นี่หว่าว้าตายแล้วว้าโอ้ แต่ว่าเพื่อนมายังไงเนี่ยสิบสองเนี่ยเพื่อนมาไงก่อนเออ <laughs>